การปลูกผักในขอบปูนใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ไม่ต่างจากการปลูกผักในดินเราก็จะได้ผลผลิตจริงๆ และในขอบปูนก็ปลูกผักได้ทุกชนิดเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะพาไปดูว่ามีผักทั้งหมดกี่ชนิด นี่ก็คือผักชีฝรั่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหอมเปรย์ เนี่ยคือขอบปูนบางขอบนี่คือเขากำลังเพิ่งปรับปรุงตรงนี้พริกขี้หนูสวน เดี๋ยวเรามานับกันที่หลังนะว่าได้ทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ แล้วก็เราก็จะให้ดูแปลงผักในขอบปูน ตรงนี้เรียกผักกุ้ยช่าย ผักกุ้ยช่าย ตรงนี้เรียกต้นเตย ตรงนี้ก็ผักชีฝรั่ง คือผักบางอย่างที่เขาใช้เยอะเขาก็จะปลูกเยอะ นี่กระเพรา บางทีการปลูกผักนี่คือเขาจะปลูกในตาม เขาเรียกว่าใช้เยอะปลูกเยอะใช้น้อยปลูกเยอะ <laughs> ใช้น้อยปลูกน้อยอะไรประมาณนั้น ก็คือปลูกตามที่เรากิน ปลูกตามที่เราใช้ คือนั่นคือคนที่ปลูกผัก นี่ก็คือเป็นไม้ประดับอะไรประมาณนั้น พริกชี้ฟ้า คือเขาจะปลูกหลากหลายนะ ไม่เฉพาะเจาะจงปลูกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยพริกเนี่ยเขาค่อนข้างจะปลูกเยอะ เพราะว่าพริกอ่ะครัวไหนก็แล้วแต่ก็คือต้องกินพริก กระเพรา กะเพรานี่ก็ค่อนข้างจะปลูกเยอะ เพราะว่ากะเพรานี่สามารถแบ่งให้ตัวเองเพื่อนบ้านลูกหลานกินได้ด้วย เพราะว่ากะเพราอ่ะทุกครัวต้องมีกระเพราและพริกสองอย่างนี้คือเป็นหลัก เนี่ยเขาก็ปลูกเยอะแต่ที่เราถ่ายวิดีโอครั้งนี้คือไม่ใช่สวนของเรานะ ขอบอกมะเขือยาว นี่มะเขือยาวเป็นมะเขือม่วงนะคะ ดู ไม่น่าเชื่อว่าต้นนิดเดียวแต่ลูกใหญ่ลูกยาว เราเองยังไม่เคยมีโอกาสได้ปลูก นี่ก็ออกลูกอีก เรายังไม่เคยมีโอกาสได้ปลูกมะเขือยาวนะ เพราะว่าเราผักที่มีออกดอกตกลูกได้อย่างเงี้ย เราก็คือปลูกไม่เคยสำเร็จ เราก็เลยไม่มีวิชาความรู้ตรงนี้ก็เลยไม่ได้ปลูกผักพวกนี้นะ มะเขือเปราะ มะเขือยาวกับมะเขือเปราะเราแยกไม่ออกเลยนะ ตะไคร้ ต้นข่า คือตะไคร้กับข่านี่ก็เป็นหลัก แล้วก็มีต้นมะกรูด มะกรูดนี่ก็คือจะเป็นหลัก คือตะไคร้ข่ามะกรูดกะเพราพริกอะไรพวกนี้คือจะปลูกเป็นหลัก คนไหนที่มีสวนผักอะไรประมาณนี้เขาก็จะปลูกต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่น่าจะเป็นทำอาหารได้ ให้ฤทธิ์ความเปรี้ยวเนาะ แล้วก็ทำน้ำกระเจี๊ยบได้ คือกระเจี๊ยบนี่ก็ทำได้หลายอย่าง ต้นแค ต้นแคนี่ก็คือกินได้ทั้งใบ กินได้ทั้งอะไรนะ ดอก อะไรประมาณเนี้ย คือกินได้ทั้งหมดเลย นี่เขาจะปลูกยาวปื๊ดไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะไคร้ทั้งหมดเลย ที่เขาเอาต้นกล้วยมาวางนี่คือให้อมความชื้นนะ เวลาที่ฝนตกมาต้นกล้วยก็จะอมความชื้นไว้และช่วยให้ตะไคร้นี่คือเติบโตได้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่